นะครับขอบคุณครับ ในส่วนของงานวิจัยที่ได้นำเสนอในครั้งนี้นะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นงานวิจัยที่ อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันเลยนะครับแล้วก็คิดว่าจะมี มีผลนะครับต่อเศรษฐกิจของประเทศ ในระยะในระยะปัจจุบันและอนาคต อันใกล้นี้ด้วยนะครับคือเป็นงานวิจัยที่ต้องการหาปัจจัยครับปัจจัยในการพัฒนาว่าเราจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะส่งผลและก็สนับสนุนให้การขนส่งสินค้าครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ โดย ใช้ระบบการขนส่งทางถนนเป็นหลักนะครับว่าทำยังไงเพื่อที่จะเราจะมีการเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากทางถนนให้เป็นทางรางให้มากขึ้นนะครับ เหตุผลประกอบคือการที่เราจะต้องพยายามผลักดันในการเปลี่ยนโหมดการขนส่งจากทางถนนให้เป็นทางรางเนี่ยปัจจัยหลักๆก็คือต้นทุนครับนะครับต้นทุนเลยต้นทุนคือปัจจัยดีถือเป็นว่าขีดความสามารถการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยนะครับต้นทุนการขนส่งเนี่ยถือเป็นต้นทุนหลักที่ทำให้ต้นทุนของสินค้าเรานะครับตั้งแต่เขาเรียกว่าเป็นสินค้าตั้งแต่พื้นฐานแต่จนสินค้าที่ผลิตที่ออกมาเป็นสินค้าที่ไปสู่ผู้บริโภคแล้วเนี่ยมีต้นทุนที่สูงขึ้นครับที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ จริงๆผลงานนี้
จริงๆผลงานนี้ต้องขออนุญาตเรียนว่าเป็นผลงานนิสิตนิสิตปริญญาเอก
ปริญญาเอก
ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าถือว่าเป็นจบจบการศึกษาระดับปริญญาเอกแล้วนะครับชื่อดรอนิชานะครับบุตรพรหมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นนิสิตที่ผม ที่ผมได้ เขาเรียกว่าเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่นะครับปัจจุบันก็จบละ ต่อถึงเรื่องของ เรื่องของผลงานตีพิมพ์ฉบับนี้นะครับ คือพยายามที่มองถึงปัจจัยว่าปัจจัยอะไรที่ส่งเสริมให้การขนส่งสินค้าทางรางให้มีปริมาณที่มากขึ้นนะครับซึ่งก็มองถึงประมาณสามปัจจัยนะว่าทางตัวระบบเองทางด้าน supply นะว่าเรามีการ ดำเนินการการบริหารจัดการที่ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ทุกท่านก็สืก็ได้รับทราบอยู่แล้วว่ารัฐบาลนะครับตั้งแต่ยุคประมาณสักสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยจะพยายามส่งเสริมสนับสนุนนะครับงบประมาณจำนวนมหาศาลนะครับในการที่จะเขาเรียกว่าพัฒนาและก่อสร้างนะครับ ระบบรถไฟ เขาเรียกว่ารถไฟ ทางคู่นะครับจะได้ยินบ่อยทางคู่ไม่ใช่รางคู่นะทางคู่นะครับ ก็คือว่าทำยังไงให้ เกิดเขาเรียก การขนส่งที่มีความรวดเร็วที่ผ่านมาเรามีการขนส่งสินค้าที่ว่าเป็นทางเดี่ยวเนาะทางเดี่ยวก็ว่าขึ้นไปทีเวลาขบวนที่จะกลับมาก็ต้องหลับสับสับรางหลีกรางกันนะครับซึ่งก็จะใช้เวลาที่มากขึ้น ปัจจุบันนี้เราก็เลยรัฐบาลก็มีนโยบายในการที่จะทำให้เป็นรถไฟทางคู่นะครับมันก็จะทำให้การขนส่งสินค้าไม่ว่าจะขึ้นหรือล่องลงมาขึ้นลงเนี่ยนะครับ ไปกลับเนี่ยสามารถที่จะขนส่งได้ด้วยความรวดเร็วนะครับแต่ปัจจัยคือว่า ถ้ามีแล้วเนี่ยแล้ว เอ่อมันจะมีอะไรที่เป็นตัวปัจจัยที่ทำให้ดึงดูดให้มีผู้ใช้ครับนะสร้างขึ้นมาแล้วไม่มีผู้ใช้หรือว่าประชาประชาชนผู้ประกอบการก็ยังไม่ได้สนใจอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดปัญหาตามมาในอนาคตว่าเราลงทุนแล้วอาจจะไม่มีความคุ้มค่าหรืออาจจะทำให้
ผลลัพธ์ที่เราตั้งตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยอาจจะไม่ไม่บรรลุนะครับ และอีกส่วนนึงก็คือว่าแล้วอะไรล่ะคือแรงจูงใจนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่มาโดยรวมของเขาเรียกว่าบทความ วิชาการฉบับนี้ครับผมครับ
ว่าเดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสนะครับลงในรายละเอียดกันเลยเนี่ยนะครับว่าที่ทางนิสิตปริญญาเอกนะครับของทางท่านอาจารย์ด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของท่านอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับเรื่องของกระบวนการศึกษาอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรามีกระบวนการในการศึกษายังไงแล้วก็เอ่อเรามีส่วนร่วมกับภาคส่วนไหนกันบ้างครับอาจารย์ฮะ
ครับผม ก็ถ้าพูดถึงระบบการขนส่งนะครับแน่นอนก็คือกระทรวงคมนาคมนะครับซึ่งถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักเลยนะครับในการบริหารจัดการและก็ในการทั้งกำหนดนโยบายในการออก เรื่องข้อข้อกฎระเบียบบังคับนะครับและรวมถึงการดำเนินการด้วยเนี่ยนะครับก็ก็หน่วยงานกระทรวงคมนาคมและก็เจ้าภาพหลักนะครับคือปกติงานวิจัยเนี่ย ผมจะพยายามให้นิสิตผมเนี่ยพยายามที่จะแบ่งนะครับเขาเรียกว่ากลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้ชัดก่อนนะครับว่างานวิจัยของเราเนี่ยเรา ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในงานวิจัยเราอ่ะ เป็นใครแล้วก็ตัวละครเนี่ยที่ที่เราพูดถึงเนี่ยมีใครบ้างนะครับโอเคผมจะแบ่งเป็นสามกลุ่มหลักๆเลยนะครับกลุ่มแรกเราเรียกว่า Key Stakeholder คือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักเลยนะครับ ผู้มีส่วนเสียหลักเลยคือว่าเป็นผู้ที่หรือว่าเป็นเจ้าของงานวิจัยเนี่ย เป็นผู้ที่จะนำงานวิจัยเนี่ยไปใช้ประโยชน์โดยตรงเลย นะครับ อันที่สองนะครับผมเรียกว่าเป็น primary stakeholder นะครับเป็นเขาเรียกผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต้นแล้วกันนะ <laughs> ต้นแล้วกันนะก็คือถือเป็นผู้ใช้ครับก็คือประชาชนหรือผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยนะครับก็ก็จะถือเป็นผู้ที่เป็น user นะครับผู้ที่มาใช้งานในระบบเนี่ยหรือมาใช้งานในผลงานวิจัยฉบับนี้ผมถือว่าเป็น primary นะครับ ส่วนที่สองครับเป็น secondary ก็คือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียระดับรองลงมานะครับ บุคคลดังกล่าวก็มีความสำคัญครับอย่างเช่นหน่วยงานที่สนับสนุนทางด้านนโยบายนะครับผู้ในส่วนของการออก กฎระเบียบนะครับกฎหมายข้อบังคับต่างๆนะครับเป็น regulator หรือแม้กระทั่งว่าอาจจะเป็นหน่วยงานสมาคมมหาวิทยาลัยนะหน่วยงานวิจัยนวัตกรรม แหล่งทุนนะครับพวกนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ secondary stakeholder เช่นกันครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามแบ่ง จากสามกลุ่มนี้ให้ชัดก่อนนะครับ ที่กลับมาแล้วใครเป็นล่ะที่จะเป็น key stakeholder นะครับ ปัจจุบันนี้หน่วยงานที่กำกับเรื่องการขนส่งสินค้าทางรางก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยครับรฟทนะครับก็ถือว่าเป็น key stakeholder ของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานทุกอย่างเราก็จะมุ่งเป้าไปเพื่อตอบโจทย์ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ
ครับท่านอาจารย์ครับสำหรับในเรื่องของโอ้โหเรียกว่าผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเราเนี่ยมีหลายส่วนอยู่เหมือนกันการที่เราจะได้ข้อมูลออกมาเป็นงานวิจัยเป็นข้อค้นพบที่น่าสนใจต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรามีการสกัดข้อมูลอะไรอย่างไงกระบวนการคือเราจะเป็นลักษณะของการไปสัมภาษณ์ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างนี้นะฮะหรือว่าเรามีการใช้แบบสอบถามอะไรยังไงลักษณะประมาณไหนครับอาจารย์
ครับผมขอบคุณครับ คืองานวิจัยฉบับนี้ เนื่องจากว่าถ้าถ้าเรามองตามกายภาพของประเทศไทยนะครับ ท่านจะสังเกตว่าศูนย์กลางคือกรุงเทพมหานคร นะครับและปลายทางส่วนใหญ่จะอยู่ที่การส่งออกนะครับก็คือที่แหลมฉบัง นะครับเพราะฉะนั้น center แรกนี่คือเราต้องมองที่กรุงเทพมหานครนะครับเป็น center เพราะฉะนั้นรถไฟเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการเขาเรียกเปิดเส้นทางหลักนะครับที่ไปทางเหนือนะไปถึงเชียงใหม่นะครับไปถึงหนองคายนะครับไปถึงระยองนะครับแล้วก็ไปถึงในส่วนของสงขลานะครับแล้วก็ยะลานะครับคือจะมีเส้นทางอยู่สี่เส้นทางนะครับที่เป็นรถไฟสายหลักเพราะฉะนั้นในการเก็บข้อมูลการขนส่งสินค้าเนี่ยเราก็ต้องทำการเขาเรียกทบทวนนะครับทบทวนข้อมูลต่างๆเรียกว่าทบทวนมอน ข้อมูลต่างๆเนี่ยย้อนหลังไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีเลยนะครับว่า เหตุการณ์และก็แนวโน้มต่างๆการขนส่งสินค้า ในแต่ละเส้นทางเนี่ยเป็นอย่างไรมีสินค้าประเภทไหนนะครับเป็นสินค้าเกษตรนะครับเกษตรพื้นฐานหรือว่าเป็นเกษตรแปรรูป สินค้าในส่วนของอุตสาหกรรมนะครับส่วนอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะนำวัตถุดิบเข้าไปแต่ละพื้นที่แล้วเสร็จแล้วก็จะไปผลิตตามภูมิภาคเพราะภูมิภาคมีต้นทุนในเรื่องของแรงงานในเรื่องของต้นทุนหลายๆอย่างเนี่ยนะฮะในเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยที่ถูกกว่านะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องขนสินค้ากลับมาอีกนะครับในการส่งออกหรือแม้กระทั่งว่าสินค้าเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกบริโภคในประเทศก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นในการพิจารณาแต่ละเส้นทางเนี่ยเราก็จะทำการเก็บข้อมูลครับว่าในการขนส่งสินค้า ที่เป็นอยู่นะครับไม่ได้จำกัดเฉพาะทางรางนะสินค้าโดยรวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับและเสร็จแล้วค่อยมา segment อีกทีว่าแล้วสินค้าดังกล่าวเนี่ยมีการขนส่ง ใช้โหมดไหนทางถนนทางราง ทางน้ำทางอากาศนะครับแต่ส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยจะใช้สองโหมดเป็นหลักคือทางถนนกับทางรางนะครับแต่ ถ้าถ้าเช็คข้อมูลมานะครับเมื่อประมาณปี ปีหกสี่นะครับก็พบว่าสินค้าเนี่ยขนส่งทางถนนเนี่ยประมาณร้อยละแปดสิบหก นะครับสินค้าทางรางเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งจุดประมาณไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีการขนส่งสินค้าทางรางซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกตกใจว่าเออ ถ้าในอนาคตถ้ายังไม่มีการหาปัจจัยพวกนี้เราก็จะสร้างขึ้นมาเป็นอนุสาวรีย์ขึ้นมาแน่นอนนะครับก็คือสร้างมาแล้วไม่มีการใช้งานแล้วต้องเรียนว่างบประมาณที่ลงไปในระบบขนส่งทางรางเนี่ยมหาศาลนะครับ ทางถนนเนี่ยเราสามารถทำไปถึงปลายทางจุดหนึ่งเราก็ใช้งานได้ ไปทำสิบกิโลห้าสิบกิโลเราก็ใช้งานได้ แต่ถ้ารถไฟไม่ครบลูปเนี่ยเราเปิดระบบไม่ได้นะครับ เพราะนั้นถ้าจะทำก็ต้องลงทุนระยะยาว ห้าปีสิบปีเนี่ยเราต้องทำระบบให้ครบ แล้วก็มีตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง สามารถที่จะมีระบบในการบริหารจัดการเส้นนี้ได้ด้วยนะครับ นี่คือเป็นเหตุผลที่มาว่า ทำไมจะต้องศึกษาข้อมูลค่อนข้างเยอะครับ
ครับพอเราได้มีการศึกษาตรงนี้แล้วเนี่ยมันมีสิ่งไหนบ้างไหมครับที่เราคิดว่ามันน่าจะเอาไปอ่าใช้นะฮะหรือว่าเอาเป็นเสียงสะท้อนให้กับภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนำไปประยุกต์ใช้อะไรเงี้ยบางทีเอ่อสิ่งที่ได้มาตรงเนี้ยมันอาจจะได้ใช้ใน เราอาจจะจากโลกนี้ไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยท่านอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับก็ คือเราพยายามมองเขาเรียกว่าจุดจุดที่เจอกันแล้วกันนะ ก็อาจจะไม่อยู่ตรง ห้าสิบ ห้าสิบ นะ ก็อยู่ที่ที่ว่าองค์ประกอบและปัจจัยแวดล้อมและสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องมันมีอะไรบ้าง ก็งานวิจัยก็พยายามแบ่งเป็นเขาเรียกว่ามีสามปัจจัยหลักนะครับ ปัจจัยแรกเนี่ยมองจากด้าน supply เลย นะครับว่าในส่วนของ ระบบที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับ เราได้สร้างความเชื่อมั่นนะครับ เราได้มีศักยภาพนะครับหรือมีสมรรถนะเพียงพอไหมในการที่จะรองรับนะครับในส่วนของความต้องการของผู้บริโภค อันนี้นี่เราเราก็พยายามคิดในมุมของ ในมุมของ โอเปอเรเตอร์ แล้วกันนะครับผู้ที่บริหารจัดการก่อนนะฮะว่าที่เราทำอยู่เนี่ยเราตอบโจทย์ตัวเองหรือตอบโจทย์ลูกค้า ถ้าตอบโจทย์ตัวเองก็คือเซิร์ฟตัวเอง ถ้าตอบโจทย์ตอบโจทย์ลูกค้าก็แสดงว่าลูกค้าก็จะเข้ามานะฮะอันนี้ก็เป็นการประเมินครับว่า ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานระบบรางที่เรามีอยู่เนี่ยมันมันมีในเชิงปริมาณหรือในเชิงของการรองรับเนี่ยเพียงพอไหมนะครับอันที่สองครับ มีฮาร์ดแวร์ต้องมีซอฟต์แวร์ครับในเรื่องของสมรรถนะนะครับการใช้ประโยชน์ กำหนดการนะครับตารางการเดินรถต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งว่า ความสามารถในการรองรับสินค้านะครับสินค้านั้นก็มีหลากหลายเนาะนะสินค้าก็มีทั้งสินค้าที่มีขนาดเป็นขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักไม่มาก ใช้พื้นที่เยอะขนาดกว้างยาวนะครับแล้วพื้นที่อีกส่วนนี้คือว่ามีน้ำหนักมากนะครับแล้วของเรามีความสามารถในการรองรับไหมนะฮะหรือแม้กระทั่งสุดท้ายคือมองในด้าน แนวทางการพัฒนากลยุทธ์อ่ะใช่ไหมคือเราเรามีของดีอ่ะแต่คนอื่นก็ไม่รับทราบไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเรา จะมีการดึงดูดหรือเชิญชวนคนเข้ามาอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นด้านด้าน supply ผมขออนุญาตไปด้านที่สองนะ
ครับ
ด้านที่สองก็ต้องมองว่าแล้ว ในกลุ่มความต้องการของผู้บริโภคหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาต้องการอะไรนะฮะอันนี้ด้านแรกเป็นด้าน supply นะด้านที่สองเป็นด้าน demand นะ ด้าน demand เนี่ยก็ก็ต้องมีการเขาเรียกว่า กำหนดกลุ่มละ เพราะกลุ่มที่จะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับอาจจะเป็นผู้ประกอบการขนาดใหญ่กลางเล็ก
ผู้ผู้ประกอบการที่มีสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวมันสำปะหลังนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของที่แปรรูปแล้วสมมติว่าเป็นน้ำตาลอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะที่แปรรูปแล้วนะครับหรือถ้าเป็นข้าวก็เป็นข้าวสารแล้วนะครับอาจจะเป็นข้าวเปลือกอะไรอย่างนี้นะฮะ สินค้าพวกนี้เป็นอย่างไรแล้วก็สินค้าผู้อุตสาหกรรมนะครับ โรงงานต่างๆที่ผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์เครื่องยนต์ยานยนต์นะครับหรือแม้กระทั่งประกอบเป็นเครื่องอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้งานเนี่ยก็อาจจะมีการนำสินค้าจาก จากต่างประเทศเข้าไปผลิตในพื้นที่เสร็จแล้วก็มีการส่ง สินค้าอุตสาหกรรมพวกนี้กลับมานะครับ นะครับอันนี้ก็ก็พยายามมองว่ากลุ่มผู้บริโภคเนี่ยได้คำนึงถึงเรื่องอะไรนะครับคือทั้งนี้เราเราต้องมองในด้านความต้องการลูกค้าเพราะว่า ข้อข้อเรียกว่าข้อด้อยแล้วกันนะข้อด้อยของระบบการขนส่งทางรางคือมันไม่ door to door มันไม่สามารถที่จะจากต้นทางไปถึงปลายทางได้นะครับเพราะมันเป็นการขนส่งที่ขนาดใหญ่แล้วก็เป็นการขนส่งสินค้าจำนวนมากเพราะฉะนั้นระบบเส้นทางต่างๆเนี่ยมันก็จะอาจจะไม่ได้ไปตามทุกซอกทุกมุมนะมันจะเป็นเฉพาะเส้นทางเพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงต่างๆเนี่ยเราต้องรู้ว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีศักยภาพในการที่ขนส่งมาถึงเราได้แค่ไหนนะครับซึ่งก็จะไปตอบโจทย์ข้อที่หนึ่งด้วยเหมือนกันว่าถ้าเรามีโจทย์ความต้องการลูกค้าเราก็จะกลับไปพัฒนาด้านด้าน supply ที่ข้อแรกที่หมวดแรกที่ผมกำกับไว้นะครับโอเค อันที่สามครับ กลุ่มที่สามนี่สำคัญเลย คือเรามีฮาร์ดแวร์ที่ดีนะฮะ เรามี demand แล้วแต่เราไม่มีซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์นี่เป็นหัวใจสำคัญในการบริหารจัดการภาครัฐเลยนะครับ คือกฎระเบียบครับกฎระเบียบมาตรการนะครับเรื่องของเอ่อ การที่พยายามมองถึงเรื่องเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในการจัดการด้วยระยะเวลาในการเข้าถึงข้อมูลนะครับเรื่องสภาพแวดล้อมสภาพสังคมนะครับ กฎหมายกฎระเบียบนี่ถือว่าเป็นข้อสำคัญเลยข้อนี้เราก็สอบถามเหมือนกันฮะเพื่อให้รู้ว่าเหตุใดหรือแรงจูงใจใดที่ทำให้ผู้ประกอบการถึงไม่ได้ มีความสนใจในการขนส่งสินค้าทั้งที่เราก็รู้อยู่ว่าต้นทุนเขาต่ำกว่า นะฮะคือผมพูดตัวเลขคร่าวๆตรงนี้เลยกันนะ จากตัวเลขทำการวิจัยเนี่ยนะครับเพราะว่าสินค้า ราคาสินค้าเนี่ยนะครับในการขนส่งสินค้าทางรางจะถูกกว่าทางถนนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวเลขที่ชัดเจนมากนะฮะที่ที่ถือว่าหลายองค์กรเราก็ไม่ได้ว่าเราพิจารณาจากตัวเราคนเดียวนะนี่เป็นตัวเลข general นะแต่อาจจะมีบวกลบอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบอื่นๆด้วยนะแต่ว่าเราเห็นต้นทุนอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าโดยธรรมชาติมนุษย์เนี่ยชอบเดินทางใกล้นะชอบซื้อของถูก นี่ธรรมชาติมนุษย์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อถ้าคนผู้ประกอบการเห็นว่าทางรางถูกกว่าทำไมเขาไม่มาล่ะเอออันนี้เราก็ต้องมีคำถามที่เกิดขึ้นแล้วว่านี่เรามีอะไรที่ยังไม่ไป เขาเรียกว่าเจอกันนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อที่สามครับครับผม
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับบางทีบางส่วนเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเนื้อหามีเยอะตรงต้องมาเป็นตอนที่สองไหมฮะอาจารย์สำหรับการต้องพูดคุยกันเดี๋ยวคงจะต้องขอเวลามาอีกสักสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ <laughs> ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนสุดท้ายเนี่ยตรงนี้สักขอเวลาสักสามนาทีสุดท้ายตรงนี้ครับท่านอาจารย์ครับกับผลสำเร็จในตรงนี้เนี่ยที่เราได้ผลงานวิจัยออกมาแล้วเราได้มีโอกาสตีพิมพ์ตรงนี้เนี่ยในมุมมองของท่านอาจารย์เองมีสิ่งไหนที่อยากจะฝากถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ทิ้งท้ายได้เลยสองนาทีสุดท้ายครับอาจารย์
ครับ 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 โอเคครับ ผมต้องขออนุญาตเพราะว่าเนื้อหาพอดีมันเยอะเนาะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านถ้าถ้ามีความสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาโดยตรงที่คณะก็ได้ ติดต่อที่ผมก็ได้ หรือว่าสามารถที่จะเอ่อเอ่อเขาเรียกว่านะไป search ในในส่วนของข้อมูลโดยทั่วไปนะครับพอดีว่าเราตีพิมพ์ในวารสาร Infrastructure นะครับ โอเค ผมเล่าตรงในส่วนตรงนี้ที่คำถามท่านวิทยากรถามมากันนะ คือในส่วนของการทำงานหรือตีพิมพ์บทความฉบับนี้เราเรียกว่า มันมี lesson learned นะมีบทเรียนที่ค่อนข้างเยอะ จริงๆต้องเรียนตรงๆเลยนะแบบไม่ไม่รู้สึกเกินได้นะ หัวข้อดังกล่าวเนี่ยถูก modify มาประมาณ สองสาม ครั้ง ก่อนหน้านี้เราจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนี้ ซึ่งเราก็ส่งไปวารสารนะครับ ซึ่งเป็นวารสารระดับนานาชาตินะครับ ก็ต้องเรียนตรงๆว่าถูก reject เหตุผลของการ reject เนี่ยมันมีสองส่วนครับ อันดับแรกเราต้องพิจารณาตัวเราก่อน ความคมชัดในเรื่องของข้อมูลนะครับ ความแม่นยำในข้อมูลหรือความน้ำหนักในการ วิเคราะห์ข้อมูลของเราเพียงพอไหม เราอย่าเพิ่งไปโทษเขานะครับ อันที่สองครับ เราวิเคราะห์ในส่วนของการเลือก journal เนี่ยได้ถูกตรงกับหัวข้อของเราหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านั้นผมอาจจะส่งในในหมวดของทั่วๆไป ซึ่งเผอิญว่านิสิตท่านนี้ก็ก็ไม่ย่อท้อนะ ตอนแรกก็ท้อๆเหมือนกัน ก็พยายามคุยกันว่าใจเย็นๆเป็นเป็น lesson learned นะครับ ก็เลยให้เขาไปหาพอดีว่ามัน match มากเลยครับ แล้ววารสารฉบับนี้ก็เป็นวารสารที่มีเลเวลที่สูงด้วย เป็น คิว หนึ่ง ด้วย ก่อนหน้านั้นยังคิดว่าประมาณ คิว สอง นะ แต่ก็รู้สึกว่าดีกรี คุณภาพก็สูงขึ้น ก็เลยปัจจุบันนี้ปรับปรับเป็น คิว หนึ่ง แล้วนะครับ ผมก็เลยจะแนะนำว่า ถ้าเป็นนักวิจัยหรือผู้ที่นำเสนอบทความผมว่าอันดับแรก เลือกการเลือกเนี่ยต้องให้ตรงครับ นะครับ แล้วก็สองต้องมาพิจารณาในส่วนของเราว่าของเรา match กันหรือเปล่า แล้วก็ Impact ณเวลานั้นของสูงไหม ผมต้องเรียนว่าข้อมูลที่ทำที่นิสิตท่านนี้ทำเนี่ย มีเขาเรียกมี Impact สูงมากในช่วงเวลานี้ เพราะมันเป็นสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็เหมาะกับประเทศไทยด้วยนะครับผม
ครับนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปเดี๋ยวต้องหาโอกาสมาคุยกับท่านอาจารย์เพิ่มเติมกันด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับท่านว่าที่ร้อยตรีดรธรรมนูญเฮงษฎีกุลนะครับรองคณบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาคุณภาพการศึกษาคณะโลจิสติกส์และดิจิทัลซัพพลายเชนมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับที่ได้กรุณาให้เวลากับทางสถานีของเรานะครับหากว่าท่านอาจารย์ว่างเมื่อไหร่เนี่ยให้คิวกันมาได้เลยนะเดี๋ยวคุณคงจะได้มาคุยกันในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์นะครับ
ขอบคุณครับ ด้วยความยินดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ